ครับก็ว่ากันไปคดีสำคัญหลายๆคดีนะคดีลูกหมีคดีลิลลี่ผมก็ดำเนินการอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะมาพบนะแล้วคดีต้นอ้อนะฮะ ครับผมรับผิดชอบอยู่นะครับ แล้วก็มีคดีอีกหลายคดีดังๆที่ผมรับผิดชอบนะส่วนคดีของคุณหนุ่มกะลาจบไปแล้วนะครับเรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับตกลงกันได้นะจบแล้วไม่มีอะไรคุณหนุ่มกะลา นะจริงๆก็จะมีคดีดารานักแสดงอีก 3-4 คนพอดีผมไม่ว่างครับ ในการแถลงข่าวเนื่องจากว่าพรุ่งนี้ผมมีคดีฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคดีแพ่ง นะกรณีตำรวจนะครับกรณีตำรวจนะครับ นะที่จังหวัดอะไรเนี่ยประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ไปจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วก็ซัดทอดมายังลูกความผม แล้วก็จับไปแล้วก็ไม่มีหมายจับหมายค้นไม่มีของกลางแล้วก็พาขึ้นเขาไปแล้วก็อ้างว่าลูกความผมก็โดดลงมาบาดเจ็บสาหัสพิการ นะครับคดีเหตุเกิดตั้งแต่ปี58แล้วครับคดีก็ไม่คืบหน้าครับก็เลยต้องฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติพรุ่งนี้ก็จะสืบพยานนัดแรก จะแพ้ชนะก็ไม่รู้นะครับลูกความผมเรียกไป19ล้าน นะครับเพราะว่าจับไปก็ไม่มีหมายจับไม่มีของกลางไม่มีการดำเนินคดีไม่พาไปโรงพักพาไปเซฟเฮาส์ขึ้นเขาอ้างว่าลูกความผมใส่กุญแจมือกระโดดลงมาจากเขาและบาดเจ็บสาหัสพิการไปเลย ก็ต้องว่ากันไปครับ แพ้ชนะไม่มีใครตอบได้ร้องเรียนไปทุกที่ครับปปท.ก็ มีคำสั่งยุติเรื่องเพราะอะไรพยานหลักฐานไม่เพียงพอตำรวจทั้งหมด11คนนะที่ลูกความผมกล่าวหาเคยออกรายการโหนกระแสถกไม่เถียง นะครับยังเอาไม่อยู่ครับ นะครับ นะครับ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปปท.นี่ก็บอกว่าตกไปตกไปตกไปหมดทุกโดนตีตกหมด นะครับ นะครับอะไรแต่อะไรก็มีตำรวจโดนดำเนินคดีเรื่องไม่ดำเนินคดีคนเดียวนะครับ ผิดวินัยร้ายแรงนะครับไม่ดำเนินคดีคืนของกลางคืนอะไรต่างๆคดีนี้ก็ เป็นคดีที่ ต้องสู้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ลำบากหน่อย นะแพ้ชนะก็ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับก็ว่ากันไปครับ พี่น้องประชาชนใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับใครก็แล้วแต่นะครับ คือไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับใครแล้วแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคดีความไม่คืบหน้า ออกทีวีแล้วแม่งก็เฉยอะไรเฉยนะครับคิดว่าพี่เดจะมีส่วนช่วยในการไลฟ์สด หรือทำอะไรให้มันเป็นข่าวเป็นประเด็นเพื่อกระตุ้นให้หน่วยงานของรัฐช่วยเหลือท่านก็แจ้งมาได้ที่ทนายคลายทุกข์สำนักงานอยู่เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 อยากจะให้เน้นการโทรศัพท์มากกว่านะเพราะบางทีส่งข้อความมาเนี่ย นะมันเยอะมันแยะบางทีก็อ่านไม่ทันนะฮะ นะครับใช้โทรศัพท์ดีกว่าเพราะสำนักงานผมแม่งสำนักงานโบราณ เจ้าของแม่งก็แก่แล้ว60กว่าไม่ใช่พวกวัยรุ่น นะทนายวัยรุ่นมันก็ยังแบบ inbox อะไรเราก็อินได้นะบล็อกนะครับแต่บางทีก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะฉะนั้นจะให้ดีนะครับ โทรศัพท์นะครับถ้าต้องการคำแนะนำอะไรจาก ทนายเดชาและทีมงานเน้นโทรศัพท์นี่ดีที่สุดมันพูดคุยอะไรจบง่ายๆนะครับก็ฝากนะเบอร์โทรอะไรก็มีทางเฟซทาง TikTok YouTube อะไรมีหมดนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะพี่เดก็ นะก็เล่าให้พวกท่านฟังนะ นะครับนะใครเป็น FC เราก็เช้าขึ้นมาก็เตือนนะฮะเตือนไม่ให้โดนหลอกโดนโกงอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวพี่เดแชร์สักหน่อย นะครับแชร์นะครับ มันจะได้มีคนดูอ่ะถ้าเราไม่แชร์คนแม่งใครดูมีแต่แมวดูอ่ะ นะครับเพราะนั้นก็ช่วยกันแชร์ครับ นะครับรายการก็ไม่ต้องการอะไรครับต้องการคนดูอย่างเดียว นะครับเราจะได้มีกำลังใจในการที่จะนำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับการฟ้องหน่วยงานของรัฐนะครับข้าราชการทุจริตปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยฟ้องแพ่งเนี่ยฟ้องต้นสังกัดต้องฟ้องภายใน10 ปี นะครับฟ้องภายใน10 ปีอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ แชร์แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ก็เข้ากันมานะครับสบายๆกันนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ อีกเรื่องนะครับวันนี้เจ้าของบ้านคดีดังที่มีการเล่นการพนันกันนะครับที่ท้องที่สน.ลาดกระบัง แล้วก็ทางผู้เล่นการพนันก็ไปร้องเรียนทนายดัง แล้วก็อ้างว่าตำรวจมีการตบทรัพย์หรืออะไรหรือรีดเงินไป 800,000 นะครับมีการโอนเงินให้กับเจ้าของบ้านไปบางคนก็ 800,000 บางคนก็ 500,000 บางคนก็ 20,000 บางคนก็เสียสร้อยเสียนาฬิกาอะไรไปเงินกองกลางไปล้านกว่าบาท ตามที่เป็นข่าวนะครับเมื่อประมาณ7 วันที่แล้วประมาณ1 สัปดาห์แล้วก็ไปออกรายการโหนกระแสนะครับ ในวันนี้นะครับ ทางเจ้าของบ้านนะครับนะครับเจ้าของบ้านนะครับ ก็จะเข้ามาพบทนายเดชานะครับก็จะ มาปรึกษาคดี มาให้เป็นทนายความแล้วก็มานะครับอาจจะมีการแถลงข่าวหรือไม่วันนี้นะครับก็จะตัดสินใจดูว่าจะมีการแถลงข่าวไหมนะครับเจ้าของบ้านก็จะมาพูดอีกมุมหนึ่ง นะว่าวันนั้นมีการฉ้อโกงหลอกลวงเล่นการพนันหรือไม่ นะครับเสียเงินไป10 ล้านหรือไม่ แล้วก็เจ้าของบ้านเป็นสายลับให้ตำรวจสน.ลาดกระบังตามที่ท่านผู้กำกับแถลงข่าวหรือไม่ก็จะมาพูดความจริง นะครับและในวันนั้นทำไมไม่มีการดำเนินคดีกับเจ้าของบ้าน ทั้งที่ร่วมเล่นการพนันนะครับแล้วก็เรื่องการแจ้งความโดยลูกสาวและก็เพื่อนลูกสาวหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นการไปแจ้งความตำรวจไว้ล่วงหน้าเป็นสายลับตำรวจนะดูต้นทางดูอะไรต่างๆเพื่อจับกุมนักเล่นการพนัน7 คนหรือไม่ นะครับแล้วก็มีการยักยอกของกลางไหมมีการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไหม7 คนนี้นะครับ เป็นคนที่โกงเรื่องเล่นการพนันหรือไม่ นะครับ และมีพยานหลักฐานอะไรบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ที่สังคมยังแคลงใจว่าเอ๊ะตำรวจเป็นพวกเดียวกับเจ้าของบ้านหรือเปล่าเป็นญาติหรือเปล่าคือคำถามทุกคำถามเนี่ยถ้าเขาแถลงข่าวเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะได้รู้ข้อมูลครบถ้วนอีกด้านหนึ่งเพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราฟังในส่วนของคนที่เล่นการพนันไปแล้ว เราฟังในส่วนของท่านผู้กำกับสน.ลาดกระบังแล้วเราฟังผู้การนครบาล3ไปแล้ว เราฟังสารวัตรชุดจับกุมไปแล้ว เดี๋ยวนะครับเราก็จะได้มาฟังข้อมูลอีกด้านจากเจ้าของบ้าน นะครับเราอยู่กับโซเชียล เวลาเราฟังอะไรต่างๆเราต้องฟังให้ครบทุกด้าน พอเราฟังครบทุกด้านแล้วเราค่อยตัดสินนะครับ บางคนก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นพวกเดียวกับตำรวจนะตำรวจก็เลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ดำเนินคดี นะครับเล่นเสียแล้วไม่พอครับเอาตำรวจมาบังคับไอ้คนที่เล่นได้ นะครับให้โอนเงินคืนนะครับ อะไรทำนองเนี้ยเราก็ฟังกันไปตำรวจก็ยับก็เละอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าการที่เขาจะมาหาผมเนี่ย ผมไม่ได้รับรองนะครับว่าเขาถูกหรือผิดอะไรต่างเป็นหน้าที่ของศาลเพราะมีการดำเนินคดีกันหลายเรื่องอยู่นะครับทั้งการพนันทั้งฉ้อโกงทั้งอะไรต่างๆคดีความมันก็จะตามมาเยอะแยะมากมาย นะเขาก็มีความประสงค์ที่จะมีทนายความพี่เดก็ประกอบอาชีพด้านนี้ นะครับนะเราก็จะมาเป็นทนายความนะครับก็ว่ากันไปนะครับนะเรื่องนี้ก็เรียนให้ก่อนให้ทราบก่อนวันนี้ช่วงบ่ายเขาจะมาพบพี่เดแล้วก็มานั่งคุยกันดูพยานหลักฐานกันส่วนจะแถลงข่าวหรือจะอะไรต่างๆเป็นเรื่องของเขาพี่เดก็เป็นทนายความก็เรียนให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบกัน นะครับนะฮะ ชัดเจนนะครับ นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับวันนี้มีคดีสำคัญนะครับคดีของสายไหมต้องรอด นะครับเอกสายไหมโทรหาผมตอนที่ผมอยู่เชียงใหม่เขาบอกว่ามีเคสดังพี่เดอยู่เชียงใหม่นะครับมีเคสที่ฝาง จ่าที่จังหวัดที่ฝางนะครับฝางก็อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย บังคับให้พลทหารแก้ผ้ายืนตากฝนไม่ตากแดดนะตากฝนนี่แม่งร้อนตากแดดนี่แม่งหนาว นะครับภาคเหนือมันก็หนาวอยู่แล้ว นะครับแล้วจับแก้ผ้าแล้วก็ทำร้ายร่างกายบังคับให้ยืน นะครับนะเอกสายไหมบอกพี่เดช่วยให้ความรู้ทางกฎหมายหน่อยผมก็โพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับว่าการที่จะไปจับทหารแก้ผ้าอาศัยความเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยข้อหาแรกคือ157นะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทำให้คนอื่นเขาเสียหาย คุณไม่มีอำนาจไปทำแบบนั้น2ทำร้ายร่างกาย นะอันนี้ก็295จำคุก2ปี3จับแก้ผ้าทำให้เขาอับอายเป็นการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศเป็นไง นะครับอันนี้เป็นไงฮะอันนี้ก็โดนมาตรา278ก็จำคุก10 ปีกระทำอนาจารต่อบุคคลอื่น นะบังคับให้เขายืนโชว์หำเหี่ยวอยู่งั้นน่ะเป็นเวลา6 ชั่วโมงหนาวก็หนาวบังคับอย่างเงี้ยอันนี้ก็ความผิดต่อเสรีภาพมาตรา309จำคุก3 ปีนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวก็จะมีสถานีโทรทัศน์ PPTV ก็จะสัมภาษณ์ผมประเด็นนี้ได้ข่าววันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีกลาโหมจะเชิญท่านผบ.ตบ.มาพบ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จะทำอย่างไรกับเรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นในกองทัพบก นะการทรมานคนคล้ายๆทรมานสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้ นะเป็นพลทหารไปรับใช้ชาติไม่ใช่ไปรับมือรับตีน นะรองรับบาทาของผู้บังคับบัญชานะจะทำอะไรก็ได้เหมือนหมูเหมือนหมา ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือไม่อย่างไรว่าวันนี้ก็ดูซิว่า รัฐมนตรีกลาโหมจากเพื่อไทยกับผบ.ตบ.เนี่ยนะครับจะมาเล่นลิเกเล่นงิ้วหรือว่าเอาจริงเอาจังในการจัดการกับเรื่องแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยสมัยก่อนก็ถูกกล่าวหาว่าเอาพลทหารไปซักกางเกงในบ้าง ขับรถส่งลูกส่งเมียบ้างเป็นขี้ข้าครอบครัวบ้างทำร้ายร่างกายตบตีบ้างอะไรต่างๆไปเลี้ยงไก่เลี้ยงควายอะไรต่างๆนะเราก็ดูนะครับว่า นะสุทินคลังแสงจากเพื่อไทยเนี่ย รมต.กลาโหมเนี่ยกับผบ.ทบ.จะทำอะไรไหมหรือเกรงใจทหารพี่น้องประชาชนก็ลองดูนะครับนะใครถูกนะข้าราชการทำร้ายข่มเหงรังแกนะครับไม่มีใครช่วยมาหาพี่เดได้โทรศัพท์มานะครับเนี่ยแน่นอนแล้วครับโทรมาได้เบอร์สำนักงานมีโทรมาพูดมาคุยมาอะไรต่างๆนะเดี๋ยวมาไลฟ์สดมาอะไรต่างๆส่งต่อสำนักข่าวต่างๆนะครับอย่าเกรงอย่ากลัวครับแต่ขอให้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับจะกล่าวหาใครจะอะไรต่างๆต้องมีหลัก หาใครต้องมีหลักฐานนะครับ ไม่ใช่ว่าไปตั้งข้อสงสัยสงสัยนั่นสงสัยนี่หลักฐานไม่มี ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าออกแนวตบทรัพย์กันโชคทรัพย์ ไปกล่าวหาตำรวจกล่าวหาทหารกล่าวหาคนนั้นคนนี้แต่ไม่มีหลักฐานเขาเรียกว่าไปสร้างความกังวลในคำพิพากษาศาลฎีกา ที่ผมทำคดีของคุณอนุรักษ์อดีตสสเพื่อไทยที่โดนคดีเรื่องตบทรัพย์5 ล้าน ในคำพิพากษาศาลฎีกาบอกว่าคุณจะไปตรวจสอบใครคุณต้องมีหลักฐาน ไม่ใช่ไปสร้างความกังวลผมสงสัยนั่นสงสัยนี่นะครับทำให้เขาเกิดความกังวลเขาก็เลยต้องจะยอมจ่ายตังค์แล้วไปเรียกตังค์เขาอันนี้เขาเรียกว่าสร้างความกังวลไม่ใช่การตรวจสอบ การตั้งข้อสงสัยมันต้องมีหลักฐาน มันต้องสมเหตุสมผลนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบไปตั้งสงสัยคนนั้นตรงนี้คนนี้ทำชั่วทำเลว นะครับโดยปราศจากพยานหลักฐาน นะครับระวังนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยผมเป็นคนไปนั่งฟังมานะ ลูกความผมนั่งอยู่ด้วยแล้วก็สุดท้ายเขาจะต้องติดคุกติดตารางไปนะครับนะเพราะฉะนั้น การที่จะไปตรวจสอบใครต้องมีหลักฐานทุกวันนี้ มันจะมีพวก นะหิวแสง ทำตัวเป็นนักร้องนะวันนี้ผมจะไปร้องคนนั้นวันนี้จะไปร้องคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วครับนะเป็นพวกเขาเรียกแสหรือเป็นพวกสอใส่เกือกไปทุกเรื่อง เช้าขึ้นมาก็เดี๋ยว ไปร้องคนนี้บ่ายร้องคนนั้นคนนี้พยานหลักฐานไม่มีอะไรนะครับ และตัวเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับวันๆนี้ก็ร้องเรียนอย่างเดียว จันทร์ถึงศุกร์หรือเสาร์จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยงานการไม่มีทำครับ เช้าขึ้นมาพรุ่งนี้เช้าผมไปร้องเรียนที่นี่นะครับพี่น้องสื่อมวลชนวันอังคารวันพุธวันพฤหัสคือไม่มีหลักฐานนะตัดข่าวจากสื่อมวลชนไปแล้วก็ไปยืนร้องเรียนเขา นะบางคนก็โดนฟ้องกลับมาเช่นไปร้องเรียนท่านเสรีพิสุทธิ์ นะไปร้องไปร้องมาศาลก็จำคุกไปเพราะคุณไปสงสัยเขาโดยที่ไม่มีหลักฐาน ไอการกระทำแบบนี้เขาเรียกว่าการหมิ่นประมาทนะครับเพราะคุณไม่ได้มีหลักฐานแล้วคุณก็ไปร้องเขา เนี่ยไปร้องพี่เสรีพิสุทธิ์มีอยู่คนนึงอะนะนักร้องร้องอย่างเดียว นะไปร้องเขาหาว่าเป็นงั้นเป็นงี้สุดท้ายเป็นไงโดนจำคุกไป ไปทำลายชื่อเสียงเขาไปร้องไปเรื่องอะไรมันต้องมีหลักฐาน เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะจ๊ะ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับได้ทราบกันนะครับ นะครับ ก็ เพราะนั้นจะไปร้องไปเรียนอะไรนะครับเยอะแยะนะวันเช้าก็มาเดี๋ยวผมไปแจ้งความคนนี้ไปร้องคนนี้ตัวเองไม่ได้มีอำนาจหน้าที่นะครับ นะบางคนก็ร้องเสร็จก็รับตังค์รับจ้างเข้ามา บางคนก็ร้องเรียนเสร็จพอเป็นข่าวปุ๊บก็ไปไงขายสินค้าขายอาหารเสริมมั่งขายสินค้ายืนกันสบายเลยนะครับนะใช้การร้องเรียนเนี่ยเปิดทางทำให้คนรู้จักเราแล้วก็ไปขายสินค้าบางคนก็ไปไง ร้องเรียนโดยสุจริตก็มีเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนดูไอ้พวกนักร้องอะไรต่างๆเหล่านี้ นะส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาชีพไม่ได้ทำมาหากิน ไม่ค่อยมีอาชีพครับจันทร์ถึงศุกร์วันๆร้องเรียนอย่างเดียว นะอันนี้ก็ระวังนะครับใครโดนพวกนักร้องไปร้องเรียนแล้วได้รับความเสียหายเนี่ยมาหาพี่เดครับ ไปร้องเรียนนะสมัยก่อนก็มีคทะโคเลคิง ก็โดนเนี่ยไปร้องเรียนไปผ่ากระทงกระทะครับสุดท้ายศาลฎีกาตัดสินมาไปไงไม่ใช่ บางคนก็ไปร้องเรียนเรื่อง คีย์บอร์ดระเบิดนะอะไรต่างๆนะไปร้องเรียนเรื่องนั้นไม่เลอะเทอะ นะครับไปร้องเรียนเรื่องข้าวเน่าบ้างอะไรต่างๆไปบอกเป็นมีสารก่อมะเร็งบ้างอะไรบ้างเยอะแยะครับคือบางทีไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองอะนะครับเนี่ยพวกนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นใครที่ได้รับความเสียหายจากการร้องเรียนการแจ้งความนะครับไม่มีใครช่วยเหลือ โทรมาขอคำแนะนำจากพี่เดได้เลยนะครับที่โดนแบบร้องเรียนนั่นร้องเรียนนี่นะครับเข้าใจนะครับ พี่เดก็เล่าให้ฟังกันนะครับนะอยู่กับพี่เดแล้วเนี่ยจะได้ความรู้นะครับ นะก็เพราะนั้นก็คดีจ่าทหารนะครับสายไหมต้องรอดเขา ช่วยเหลืออยู่เนี่ยเอกสายไหมบอกพี่เดชช่วยให้คำแนะนำหน่อยก็โอเคก็ให้คำแนะนำไปแล้วก็ดูนะครับว่าวันนี้กองทัพบกกับกลาโหมจะช่วยได้จริงไหมหรือแค่ย้าย เข้าใจผิดอะไรต่างๆอย่าให้เกิดงั้นนะ